ในค่ำคืนวันนี้นะครับบิ๊กแมตช์ที่จะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับนั่นก็คือเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมแชมป์เก่าครับอย่างเรอัลมาดริดครับวันนี้จะเปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างเชลซีครับ โดยคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงครับและเกมนี้จะจบลงอย่างไรไปดูเลยครับ สำหรับเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างเรอัลมาดริดครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผลงานไม่ดีซะเลยครับแพ้คาบ้านที่เบอร์นาบิวต่อทีมอย่างเบเรลไป2-3นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้กลับมาเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับมาดริดก็คือมาดริดนะครับในการเล่นเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับพวกเขาน่ากลัวเสมอ แล้วก็ผลงานในการเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในบ้านตัวเองครับ5เกมหลังสุดก็ชนะรวดด้วยนะครับที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับ และในวันนี้นะครับตัวหลักๆสามารถลงเล่นกันได้ครบเลยครับนำทัพโดยคาริมเบนเซม่านะครับที่กำลังท็อปฟอร์มอยู่ณขณะนี้ครับรวมไปถึงนักเตะอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ครับแล้วก็เฟเดบาลเบเด้ครับส่วนแดนกลางครับนำทัพโดยชัวเมนี่นะครับลูก้าโมดิชโทนี่โครสเกมรับนำทัพโดยเอแดมิลิเตาแหละครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างเชลซีครับผลงานไม่ดีซะเลยครับถึงแม้จะมีการเปลี่ยนตัวกุนซือไปแล้วนะครับอย่างเกรแฮมพอตเตอร์เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดครับแต่ปรากฏว่าเกมล่าสุดประเดิมด้วยการแพ้กับทีมอย่างวูฟแฮมตันไป0-1นะครับก็ถือว่าไม่ดีซะเลยครับทีมอย่างเชลซีครับวัดฟอร์มการเล่นของ2ทีมนี้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าทางทีมอย่างมาดริดชุดนี้นะครับเล่นด้วยกันมาหลายปีนะครับเข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดีส่วนเชลซีครับณนาทีนี้ครับยังหา11ตัวจริงที่ดีที่สุดยังไม่ได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของตัวกุนซือนะครับบารมีระหว่างคาร์โล อันเชลอตตินะครับที่คว้าแชมป์รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว4สมัยมากที่สุดบนโลกใบนี้ครับวันนี้เจอทางแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับซึ่งถือประสบการณ์ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ก็เชื่อว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเองครับยังไม่น่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงเชลซีได้นะครับแล้วก็คงจะเหนื่อยด้วยนะครับสำหรับทางแฟรงค์แลมพาร์ดครับดังนั้นเกมนี้นะครับดูจากองค์ประกอบโดยรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับฟอร์มการเล่นประสบการณ์ของตัวกุนซือทีมเวิร์กอะไรต่างๆครับมาดริดดูดีกว่าเชลซีเยอะมากครับดังนั้นผมก็เชื่อว่าเกมนี้ครับมาดริดมีดีพอนะครับเล่นในบ้านเกมนี้ที่จะชนะเชลซีไปแบบสบายๆครับดีไม่ดีจะชนะไม่ต่ำกว่า2ลูกขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ครับทีมอย่างมาดริดดูดีกว่าเลยทีเดียวครับผมให้คู่นี้ครับทีมอย่างมาดริดน่าจะสามารถชนะเชลซีได้3-0เลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าเกมคู่นี้นะครับจะจบลงหน้าไหนนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับและสุดท้ายนะครับหลังจากการคอมเมนต์ส่งหัวใจแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ